สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทาง TPBS สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ เวลา 15:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติณสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต 3 ปทุมธานีกรมทรัพยากรธรณีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 โครงการตามแผนการจัดตั้งสถาบันศิลปวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่กรมทรัพยากรธรณีจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในปี 2539 และเพื่อเป็นสถานที่อนุรักษ์แหล่งข้อมูลอ้างอิงรวมทั้งตัวอย่างที่สำคัญทางธรณีวิทยาสำหรับให้ประชาชนสามารถศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของธรณีวิทยาอันมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตมนุษย์และการพัฒนาประเทศเช่นการเกิดพิบัติภัยธรรมชาติแผ่นดินถล่มแผ่นดินไหวน้ำท่วมตลอดจนการวางแผนใช้ประโยชน์ที่ดินและทรัพยากรธรณีอื่นๆภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็นส่วนต่างๆได้แก่พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการภายในประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชกรณียกิจด้านธรณีวิทยาและธรณีพิบัติภัยธรณีวิทยาทั่วไปรวมทั้งประวัติกรมทรัพยากรธรณีการจัดแสดงสวนดึกดำบรรพ์รวมถึงไดโนเสาร์จำลองนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงพื้นที่นิทรรศการภายนอกอาคารนิทรรศการกลางแจ้งเพื่อให้ความรู้ในเรื่องธรณีวิทยาแร่หินประจำยุคต่างๆและ อุทยานไดโนเสาร์จำลอง